สวัสดีครับยามเช้ามาพบกันนะครับที่แปลงทุเรียนของพี่กบนะฮะ ก็จะมีการปลูกทุเรียนด้วยแล้วก็ปลูกฝรั่งด้วย อันนี้ก็เป็นฝรั่ง เรียกว่าฝรั่งไส้แดงนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วห่อลูกได้นะ เริ่มห่อลูกเริ่มจะได้ผลผลิตแล้วนะครับ ส่วนทุเรียนก็เริ่มโตแล้วนะฮะล็อกนี้ก็ปลูกได้ประมาณ1 ปีนะทุเรียนก็กำลังงามเลย คือเราทำเกษตรผสมผสานนะครับเพื่อนครับเราก็จะปลูกผสมกันนะครับหลากหลาย ฝรั่งก็เริ่มมีการแตกยอดแบบงามมากๆเลยเมื่อล่าสุดนี้พี่กบก็ใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปนะฮะใส่สารปรับปรุงดินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็แตกยอดมาแบบนี้ทุกต้นเลยนะฮะเนี่ยฝรั่งแตกยอดมาแบบเนี้ยคือมันเติบโตไวมากเลยนะฝรั่งนะปลูกเพียงแค่สี่ไม่เกิน5 เดือนนะประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้นเองส่วนทุเรียนไม่ต้องพูดถึงเลยนะมีการแตกใบอ่อนแตกยอดมาแบบนี้ทั้งแปลงเลยนะครับนี่ฮะแตกยอดมาแบบดีมากๆเลยนี่ฝรั่งไส้แดงชุดนี้นะครับก็เป็นรุ่นแรกเลยนะฮะที่พี่กบเริ่มได้ห่อนะฮะก็จะไม่ปล่อยให้ลูกแบบเขาเรียกว่าดกมากเกินไปนะครับพอดีพอดีนะตามดูความโตของต้นนะฮะอันนี้ถุงที่พี่กบห่อก็ซื้อมาจากเน็ตซื้อมาจากออนไลน์แล้วก็เป็นถุงที่ใช้ซื้อซ้ำใช้ซ้ำได้นะฮะใช้ซ้ำนะครับนะก็ใช้เสร็จแล้วเก็บแล้วเอามาใช้ใหม่ได้เพื่อนครับต้นนี้ก็มีอยู่4 ลูก5 ลูกเนี่ยเราห่ออย่างนี้เลยนะครับเพื่อนครับต้องห่อฮะเราจะได้ลูกที่สวยแล้วก็ปลอดจากแมลงนะครับการทำเกษตรนะถ้าเราทำอย่างเข้าใจนะก็ไม่ยากนะเพื่อนครับเราจะทำไปแบบไม่เร่งรีบนะฮะแต่ว่าใจเย็นๆค่อยๆนะทำไปนะครับศึกษาไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายได้มีความเข้าใจในเนื้องานที่เราทำนะครับในพื้นที่ของเรานะครับ โดยเฉพาะการทำเกษตรแบบเชิงผสมผสานนะฮะเพื่อน อีกประมาณสักไม่เกิน ครึ่งเดือนนะฮะก็คงได้เก็บผลผลิตแล้วฝรั่งนะครับ ส่วนทุเรียนก็น่าอีกประมาณสัก3ปีถึง4ปีนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตนะครับเพื่อน แล้วก็ถัดไปก็จะเห็น กองใบไม้ที่พี่กบ เอามากองไว้นะครับ บริเวณนี้ ก็จะทำเป็นปุ๋ยหมักนะฮะใช้กับ ต้นไม้ของเราในไร่ต่อไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ถ้าเหลือก็จะอาจจะทำเป็นแบ่งจำหน่ายต่อไปนะครับ เยอะมากๆเลยครับ พี่กบก็เนี่ยเอาไม้มาปักแล้วก็ ใช้กระเบื้องเก่านะครับ เป็นแนวนะเยอะมากเลยฮะเพื่อนเห็นไหม นี่คือยังเก็บไม่หมดนะครับ ยังมีอีกเหลือเฟือเลยนะใบไม้เศษใบไม้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีการราดพวกจุลินทรีย์พวก อะไรต่างๆนะครับ ต้นไม้ ให้เราได้ทั้งร่มเงาแล้วก็ ให้ได้ในเรื่องของ นะเนี่ยพวก ปุ๋ยพวกอะไรต่างๆนะ เอามาทำปุ๋ยทำอะไรได้นะครับเพื่อนครับ นี่ฮะ ยังไม่ได้เก็บอีกเยอะเลยนะฮะ ขอแค่เราขยันทำอย่างเดียวนะทำไปนะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใช้เกิดประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มเติบโตมากนะฮะโดยเฉพาะไม้ป่านะครับ นี่ฮะบรรยากาศเช้านี้นะฮะ ขอพาเพื่อนๆมาชมนะไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ